สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอนมาส่งรถให้พี่ดิวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันค่ะ นี่คันนี้เลยนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ ในรุ่นของ XLS นั่นเองนะคะ สีขาวนั่นเองค่ะ สวยๆเลยพี่ค่ะ แต่ว่าขับรถมานะคะ มีนิดนึงฝนตกนะ รถเลอะหมดเลย <laughs> โอเค เรามาดูรถคันนี้กันหน่อยนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ พี่ดิวเป็นคนออกแบบเองเลย แล้วก็แต่งชุดแต่งออกมาได้หล่อมากๆเลยทีเดียว เรามาเริ่มจากสกู๊ปเลยด้านบนนะคะ สกู๊ปลูกค้าพี่ดิวอ่ะพี่ดิวเป็นคนเลือกเองนะคะ เลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตแล้วก็ด้านในจะเลือกเป็นสีดำแล้วก็สันจมูกเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะ สีดำด้านทั้งหมดเลย และมีโลโก้นะคะ เป็นรูปแรดนั่นเองสีขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยทีเดียวเข้ากับรถมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวอ่ะมาต่อกันค่ะพี่ๆค่ะ นี่ด้านล่าง ไม่ด้านล่างแต่ตรงกลางเลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าแรนดอนนั่นเองนะคะ FORD นะคะ แล้วก็มีตัวตัดสติกเกอร์นะคะ สีแดง สีฟ้านะคะ ตัดกันแบบนี้ แล้วก็มีไฟ LED ค่ะ สีส้มนั่นเองนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลย ออกแบบมาได้สวยนะ ด้านข้างก็จะมีไฟ LED แบบนี้ค่ะ เป็นแฉกแบบนี้เลย มีเส้น 3 เส้นนะคะ แล้วก็วงมาแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นตัวอะไร ตัว U นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นไฟนะคะ ไฟ LED นั่นเองค่ะ ใส่ข้อไฟเข้าไปด้วย ทำให้รถนะคะ ดูมีมิติและดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ถัดมาด้านล่างค่ะ เป็นชุดของ Hamer นั่นเองนะคะ รุ่น King Series ค่ะ นี่ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งสวยมากเลยนะ นี่ built-in นะคะ ตัวห่วงลากจูง ในรุ่นของ XLS นะคะ จะมีห่วงลากจูงนะคะ มาอยู่แล้วด้านในเลยสีดำนะคะ อันนี้คือมีมาอยู่แล้วนะคะอ่ะมาต่อกันด้านข้างกันสักหน่อยนี่ซุ้มล้อไซส์ 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านแล้วก็เป็นแบบหมุดก็คือชุดแต่งจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะ ใส่ชุดยก 2 นิ้วเปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชันนั่นเองนะแม็กนะคะ เดี๋ยวมาดูซีรีส์ยางกันสักหน่อยจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ยาง 33 คูณ 12.5 นะคะ R20 หน้ายางใหญ่นะคะ หน้ายางใหญ่มากๆ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ขอบ 20 ลายเป็นสีดำคลิปเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกแบบมาได้สวยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยทีเดียวนะคะ ยก 2 นิ้วนะคะ เข้ากับชุดแต่งแล้วก็ตัวรถมากๆเลย นี่ด้านข้างนะคะ แล้วก็กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในที่กระจกข้างมองเห็นได้เด่นและชัดเจนมากๆ เน้นเรื่องความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านข้างนะคะใส่ข้อประตูเพิ่มเติมเข้ามานะคะทั้งหมด 4 บานเลย และก็บันไดข้างอันนี้มาจากโรงงานนั่นเองนะคะทำความสะอาดง่ายด้วยนะ ติดกันสาดเรียบร้อยติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ วันนี้มาส่งมอบกันนะ แล้วก็มาต่อด้านหลังนี่ ใส่ roll bar นะคะของ Hamer นะคะ สวยมากๆเลยเป็นเหล็กคู่แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ มาดูกันเนี่ยมีไฟนี่มีไฟเบรกด้วย มีไฟเบรกนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาวิ่งกลางคืนนั่นเองนะคะ ดีมากๆเลยทีเดียว ส่วนด้านข้างลูกค้าก็ใส่สติกเกอร์นะคะ เป็นคำว่า Ranger และมีบันไดข้างนะคะ มากับตัวรถแบบนี้เลยนั่นเอง เปลี่ยนไฟท้ายค่ะ เป็นไฟ LED นั่นเองนะ เดิมจะเป็นไฟ ที่ไฟค่อนข้างใหญ่แหละมองเห็นได้ชัดเจนก็จะเป็นไฟเดิมจะไม่ใช่ LED นะ อาจจะไม่ใช่ LED จะเป็นสีส้มนั่นเองแต่อันนี้เป็น LED นะสวยมากแล้วก็ใส่ครอบไฟเพิ่มเติมเข้าไปนะคะทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะดูมีมิติแล้วก็มองได้เห็นและเด่นมากๆเลยทีเดียวฝาครอบท้ายค่ะมีไฟเบรกเห็นไหมมีไฟเบรกตัวนั้นเพิ่มเข้ามา เป็นอีก2จุดอีก2จุดอยู่ด้านข้างนะคะวิ่งกลางคืนบอกเลยว่าปลอดภัยมากๆเลยทีเดียวและครอบฝาท้ายค่ะ FORD สีดำตัดกันกับสีขาวเว้นโลโก้ไว้นะตรงโลโก้ก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะใส่ตัวอะคริลิกเพิ่มเป็นคำว่า Ranger สีดำแบบนี้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยทีเดียวและกันชนท้ายค่ะเป็นของ Hammer นั่นเองนะมีตัวห่วงนะคะโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ เดี๋ยวไปด้านหน้านะวนไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะพี่แหวนพูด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 
ฮะ ก็สวยๆเห็นไหมไฟ LED นะคะซึ่งค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยทีเดียวถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ในรุ่นของกระบะนะคะ XLS แต่งหล่อขนาดนี้บอกเลยว่าจอดปั๊มไหนถามทุกปั๊มนะคะที่แอนมานะจอดปั๊มไหนเติมน้ำมันลูกค้าคือพี่ๆเขาเดินไปเดินมาแล้วเขาเห็นอ่ะเขาบอกว่าหุยสวยมากๆเลยน้องขายอยู่ที่ไหนอะไรไงไปส่งลูกค้าที่ไหนเขาถามกันแบบนี้เลยนะพี่ๆดูสิอันนี้คือเห็นในกล้องนะคะซึ่งสวยขนาดนี้ถ้าตัวจริงจะสวยขนาดไหนนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้แอนฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการในทำคลิปในครั้งต่อไปและเจอกันรถหล่อแบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากคลิปไว้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ